สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ผู้ข่าวปอยฝ้ายมาลัยพร
ข้าน้อยยายสอนทบไล่ครับ
เฮ้ยขาหน่อย
อืมมื้อนี้เฮาอยู่บ้านแก่นท้าวครับพี่น้องครับ
วันนี้เข้ามาอย่าง
สีมาไหว้สักการะนะครับ
อ่า
พระธาตุอินแปลง
พระธาตุอินแปลงครับได้ยินแต่ซื่อเลย
ครับผม ครั้งแรกคือกันเลย
อันอันยุอุบลเนี่ยพระธาตุอินแปลง
อ่าแม่นอันนั้น
ฝรั่งเนาะ
คนละอัน อันนี้เป็นพระธาตุเลย
อันนี้เป็นพระธาตุอินแปลง
ครับผม
เพิ่งพี่น้องครับเพิ่งข้างหลังศิลปะนี่สิออกทางทางไหนล่ะทางเขมรบ่ครับ
เนี่ย
โอ้นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คิดจะได้คนมาหอดบ้านเจนเท้า
อยากมาไหว้พระธาตุ
จ้า
พระธาตุอินแปลงเป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัย เรียนแบบจากพระธาตุพนม
ส่วน หลายๆเด้อ
มีลวดลายพุ่มข้าวบิน อย่างเช่นลวดลายประดับตัวองค์ ประมาณ
ที่แปด
สร้างขึ้นราวพศสองพันห้าร้อยสามสิบ
หืมยังนี่
สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย
โอ้
อ่าแต่ว่า
ไป
ถ่ายรูปน้ำเนี้ย
พี่พี่พี่ตามพระอาจารย์สวัสดีจ้าเดี๋ยวลูกออกมาเนี่ย
ตอน
จ้า
ตอนพระธาตุพนมล่มสองพันห้าร้อย
มา
แปดเพิ่นก็เลยสร้างองค์นี้ขึ้นมา นี่นี่ถามพระหลวงพี่เนี่ย หลวงพี่หรือพระอาจารย์
ครับผม
พระธาตุที่สร้างแต่ปีเริ่มสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม
ครับต้นมา สร้างโดยที่ ตามกำลังศรัทธาของญาติโยมตามกำลังของเจ้าของเนี่ย ก็คือบ่ได้ มีปัจจัยที่มันเยอะแยะก็สร้างไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสังเกตก็ได้วัสดุที่เขาใส่นี่ก็จะเป็นวัสดุของดินจังไหจังกระถาง
ครับ
เอามาประดับตกแต่งเนี่ยจังหินเนี่ยเขาก็ไปเก็บมาจากทางถนนแต่ก่อนเป็นห้างหินแห่เนาะ
ครับ
เขาก็ไปเก็บมาแล้วก็เคาะเคาะออกมาแล้วก็ มาแปะแปะแปะประดับ
แต่ว่าด้วยแรงศรัทธาพี่น้องด้วยแรงศรัทธาจนเฮ็ดให้ออกมาแบบสวยงาม
ครับผม
เออปานีต
ก็เป็นศิลปะ หลายๆศิลปะได้รับอิทธิพลมาจากพระธาตุนครพนม
ครับ
ใส่ศิลปะของประยุกต์บวกเข้าไป
มีความเป็น
อันนี้ก็เป็นหลักสูตรมีศิลปะบาหลีมาจากอินโดนีเซีย เป็นประตูทาง
โอ้นี่
อันนี้
จ้ะ
อันนี้ทำเองนะมีแต่ผสมคนทำสร้างสร้างเอง สร้างโดยบ่มีแบบแปลน อันนี้เป็นประวัติประวัติพระธาตุ
พระธาตุ
เนี่ยประวัติพระธาตุ สร้างโดยบ่มีแบบแปลน
สมานโอภาสุ
โอ้
อันนี้ทำเองเลยนะครับทำเอง
เด้อ อุสีสุดโตเนี่ยสีเปิดมา ไม่
หนึ่ง
อันนี้ก็ อุสีสุดโตยาสีปทุมมา
นี่ชุดแรกที่สักการะเป็นดอกไม้ ดอกไม้สักการะ
อันนี้ถวายไม้ก่อน
แม่ถวายดอกไม้ก่อนอันนี้คำไหว้พระธาตุ
โอ้ครับ อันนี้ไปก่อน
บริจาคสร้างเลยแล้วสร้างสร้างเอง สาวจะขวบ สี่ขวบครึ่ง สี่ขวบครึ่งแล้ว เดี๋ยวพานไปสักการะอีกจานเดี๋ยวพานไปสักการะอีกจาน
คือว่าเป็นแท้ อืม
อันนี้เป็นประวัติ หลวงพ่อสมาน
อ๋อครับ
แล้วก็ ที่เพิ่นทำไว้ให้ สาธารณประโยชน์ต่างๆตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเป็นต้นมา
ครับ
จนกว่าเพิ่นมรณภาพ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดสองสี่เก้าห้ามรณภาพสองห้าสี่เก้า
หลวงปู่สมานนี่คือผู้สร้างนี่บ่
ผู้สร้างองค์พระธาตุ
ครับ
ก็นี่แหละ
เขาเกิดในปีหนึ่ง
เพิ่นก็ทอดกฐินสองร้อยยี่สิบเจ็ดกองสร้างศาลาการเปรียญสามสิบห้าหลังสร้างโบสถ์
หมายถึงว่าเรื่อง
กับบ่ได้มีเงินจักบาทได้ก็พยายามทำให้
ครับ
ให้ชาวบ้านเห็นให้เขาเด็กเกิดศรัทธาแล้วก็เขาได้มาร่วม
ครับ
สร้างคือจังพระธาตุองค์นี้แหละ ถ้าบอกเป็นแบบปริศนาธรรมก็สร้างมาได้เงินยี่สิบบาท
อืม
รางมูลค่ายี่สิบบาทเพราะว่าก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละสรีระหลวงพ่อสมาน
โอ้
อันนี้เป็นคำไหว้ ขอพรเป็น
จักปีแล้วครับจากหลวงพ่อ
จากปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเขาสิบสี่ปีแล้วที่เพิ่นมรณภาพไป
อ๋อเหรอ
ตอนเพิ่นมรณภาพเหมือนอายุห้าสิบสี่ปี
วัด
สังขารเพิ่นบ่เน่าไว้บ่บ่เน่าในแข็งเลย
นี่บอกครับครับ
แม่นแม่นแม่น
ก็คือ
นะโมสัพพะโตทุสมาสัมพุทธบูชามหาเตชะ
โอ้พี่เด็กพี่ชาติ
ข้างๆนี้ เอ้าโอ้ยตรงนี้ก็แม่นเลย
เลี้ยงคือกัน
เย็นมากนะ
อันนี้เขาก็ออกแบบให้ ออกแบบให้เขาให้เขาพิมพ์มาให้ ออกแบบเองทุกอย่าง เนี่ยจังเสียกะเจ็ดมีแต่ผสมเลยคนเฮ็ดได้ ผสมเฮ็ดเบิด ไผมาบวชอยู่นี่คือจบบอกซื้อออกไปไปสร้างเลยภาษาบ้านเฮานะ
น้องเป็นโรงเรียนเลยเนาะ
แม่เป็นโรงเรียน
งานแรกเพิ่นเฮ็ดฝาย พาชาวบ้านเฮ็ดฝาย
แม่เฮ็ดฝายคุ้มครอง อันนี้ด้านในก็ได้ เป็นที่ส่วน
อันนี้เป็นในพระธาตุพี่น้อง
ไอ้ที่เห็นในไหใน
ไอ้เงินในท้องนี่บ่ครับ
มีบรรจุ วัตถุมงคลทุกอย่างเต็มหมดเลย
โอ้
ที่ไหนมาจากทั่วทุกสารทิศทั่วประเทศ อันไหนที่เต็มแล้วทางวัดจะปิดสนิทปิดตายเลย ปิดมาให้เปิด
โอ้ที่เต็มแล้ว
เก็บไปกันไข่คุ้มพระสมัย
รู้พระสมัยก่อนพี่น้องครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าพระนี่ต้องมีเก่าเก่า
นี่ อันนี้ก็คือแก้วจำ พระธาตุจับได้ขอพรได้
จับก่อนครับ
ได้ได้ได้จับได้ขอพร เอิ้นแก้วสารพัดนึก
อืม ครับ
แต่หลุด อันนี้ร้อยพระพุทธบาท
หนึ่งอย่างหน่อยสาม
มามาอยู่กันเร็วมาด้วยกัน อาพูดหน่อยเร็วไปไงลูก
นะโมตัสสะพูดยังไง
ตามสามครั้ง อืม
เก่ง
เก่งเก่ง ว่ามันออกกำลังกายได้ไหม มาไหนลูกบ้านไหน
กราบ
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ อืม อีหลานว่านี่ตัวใดลูก ตัวเล็กแล้ว
เอาแล้ว
ครับ ผมก็เลย
เดี๋ยวเราจะมาท่าน
งานเนาะ
เด็กพนม
ครับ
งวดแรกที่เพิ่นบอกสามหาสอง มันนั่นออกสามหาสองมันตันมันออกสองหาสองถึงทั้งเพิ่นอยู่บาทหนึ่ง ตัวบ่ใจซ้ำ
อยู่ใน อันนี้คือพระพุทธรูป เขามาถวายสามสิบองค์ ได้มาจากจังหวัดขอนแก่น คนที่เขาถวายเขาก็เสียชีวิตแล้ว
อันนี้ยากอันนี้
เนี่ย
ลูกหลานเรื่องโรงเรียนชาวบ้าน
อันนี้เป็นลูกแก้วสีหนึ่ง สีทิพย์สีสี
แก้วสีทิพย์สีสี
ส่วนนี้จะเป็นพวก
ก้อนหินยังผมจัน
หินแหลมมงคล
แหลมมงคลครับ
เหล็กไหลแน่อันนั้นใหม่กลายเป็นหิน อันนี้ใหม่กลายเป็นหิน
ไม่กลายเป็นหินครับ แบบหินจันทคาตเนี่ยก็เอิญ
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ครับ
ที่ได้รวบรวมมาจากทั่วทุกสารทิศ
คล้ายๆอุกกาบาตนั่นมึงสิบอก
ก็มี
มีส่วนเนาะ
มีมี มีก็มี
อยู่ตัวไปงมเลย เพราะอันนั้นต้องไปงมลูกแก้ว เอ
อันนี้ของกฐินเก่าของหลวงพ่อใหญ่สมาน มาเก็บไว้
หินแร่ เออหินแร่
เนี่ยจังสี่กับแมนเบิดเลยหินแหละมงคลต่างๆอันนี้หินหินงอก
หายากเด้อหินแบบ
ตอนแรกใส่เป็นหินเสียงไทย ย่านเขาเสียงเข้าบ้านเสียงมาเก็บไว้
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแร่ทองคำ
คันผู้สิเสี่ยงเสี่ยงก็ได้บ่ครับเนี่ย
เอออันนี้ส่วนหนึ่งของแร่ทองคำ
มาดูนะคะอย่าดูนะคะ
เราเก็บไว้ รวบรวมมา
หินแร่
แก้วมีอะไรก็จะมีในถัง
อืม ไม้อิหยังสมุนไพรบ่ครับ
เป็นไม้พวกกาฝาก
โอ้กาฝากหายาก
เนี่ยกาฝากต่างๆอันนี้ครกตำมวลสาร
ของ
มวลสาร อันนี้ยังมวลสารติดอยู่แล้วแต่ว่าเอาสีธาตุเคลือบไปเลย
โอ้ตำมวลสารเวลา
สร้างพระ
สร้างพระครับ
อันนี้ก็บริขารส่วนหนึ่งของหลวงพ่อใหญ่สมาน
อืม
พวกเป็นคัมภีร์ใบลานต่างๆพวก พระไตรปิฎกโบราณ
ครับ
แล้วก็มียาสมุนไพร ที่ยังเหลืออยู่แต่ก่อนเพิ่นใส่ยาสมุนไพรรักษาญาติโยม
ครับ
ใครเป็นไขมันมันสวนยาเลย
อืม
หาย
อืม ชั้นบนมีอั่น
พระธาตุนี่มีเก้าชั้น
แนวอิหยังก็ เก้าชั้น
เก้าชั้นแล้วก็ชั้นบนก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ครับครับ
แล้วก็ มีพวกวัตถุมงคลต่างๆที่เป็น พระพุทธรูปโบราณ
ครับ
แล้วก็เป็นเหรียญเป็นพวกเต็มเบิด
ยอดยอด
พระธาตุไอ้ข้างในจะเปิดเฉพาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับยังมีแขกต่างๆเข้ามาเยี่ยมแม่
ครับ ผมมาที่ห้องนี้ครับ
มันบ่สามารถประเมินมูลค่าได้เลย
ครับ
หลายคนก็อยากเข้ามาแต่ว่าหันมาถูกตรงกับวันสำคัญทางทางวัดจะให้เขาชมได้
อ๋อครับโอ้ในในกรณีพิเศษ
อันนี้เป็นกรณีพิเศษ
<laughs> นี่พี่น้องครับพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ เป็น พระพุทธรูปสามกษัตริย์ งามเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยเห็นลักษณะนี้เนาะ ครับ ทรงเก่าแฮง สวยงามนะ แต่ยาย
จ้า
มาลูกปะ ฮะ โอ้ชอบทำบุญนะนี่
สาธุ
เพิ่นมักแนวนี้เนาะ เป็นศาลาทางวัดเนาะ ครับผมวันนี้สิเก็บภาพบรรยากาศมุมนอกให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ความสวยงามของเอ่อ พระธาตุเพิ่นนะครับ พระธาตุอินทร์แปลง งามบ่พี่น้อง ศิลปะ ได้อิทธิพลมาจากพระธาตุพนมนะครับ
ธาตุพนม
แล้วก็ ของขอมของเขมรผสมกัน ผสมผสานเนาะ <laughs> แฟนครับ เดี๋ยวผมถ่ายนี่แป๊บหนึ่ง ได้หรอกละ งามพี่น้องงามงาม เหมาะครับ ผู้ใดสิมาถ่ายละครเด้อนี่ สุดยอด เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างรอบแป๊บหนึ่ง จ้า เดี๋ยวข้าวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมมา ครับให้พี่น้องไปเบิ่ง งามหลาย ศิลปะ อ่ะรอบๆ มุมนี้งามพี่น้อง สุดยอด สุดยอดสุดยอด อยู่ที่ น่าจะเป็นอำเภอพยัคฆ์ครับ เดี๋ยวข้อมูลที่บอกพี่น้องอีกทีหนึ่ง โอ้แต่ว่างามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะครับ
ครับ
โอ้แต่ว่างามพี่น้องแบบมันอธิบายบ่ออก
อืม
งามถึงความแบบว่าความตั้งใจความศรัทธาของของหลวงพ่อเพิ่นกับญาติโยม
ครับ
นะครับมีที่ไปที่มาว่างั้นพระอาจารย์ก็พาเขาไปเบิ่งข้างใน โอ้วัตถุมงคลเต็มอยู่พี่น้อง
แม่น อืมก็ยังยังขาดปัจจัยอยู่เนาะ
อืม ว่า จังหวะยายสอนเนี่ย ถามนี่เป็นฮ้อนวืบวืบวับวับบ่อยู่ใกล้พระ
ก็ เป็นน้อย
น้อยๆเออก็ดีนะ
ๆบ่บ่ได้เอามาเต็มร่างไง
แต่ได้สวงบ่อยากแซวกันนั่นแต่ได้สวง
เดี๋ยวมาฟังข้อมูลเออ
สุดสุดสุดท้ายสุดท้ายอยากให้พระอาจารย์บอกสถานที่นะ
เออ
ตำบลอำเภอหมู่บ้านจังซี่นะครับหาญาติโยมอยากมาเที่ยวมา
ครับ ครับ
อยู่นี่ก็ชื่อว่าพระธาตุอินทร์แปลง
ครับ
อืม
พระธาตุอินทร์แปลง ตั้งอยู่บ้านแก่นท้าว หมู่สองตำบลเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
อืม
ก็สามารถ ค้นหาใน โลไอ้
Google เนาะ
location ใน Google
อ๋อได้
ครับ
ก็สามารถเจอเลย
เบิดเลย
สามารถเดินทางมาสักการะขอพรได้
ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
อืม
มีเพจ เพจ
มีเพจ
ครับ
ของพระธาตุชื่อว่าพระธาตุอินทร์แปลงหลวงพ่อสมานโอภาโส
อืม ครับผม
ชื่อเพจพระธาตุสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารตามเพจได้
ครับ
ขออนุโมทนาสาธุ
ในมื้อนี้ก็
ครับผม
<laughs> ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณครับ
อ่าสาธุเจริญพรเจริญพร
ครับอาจารย์ครับ
ดีใจ
โอ้
มาชม
เออ
เอาเอาเถอะ
เอา
เอาของดีไม่พยุง
โอ้
ครับ
ไงบ่พยุงนะเวลาโตบ่มีลม
แม่น
อืม
คนละย่อ
ตอนหาพระมาเล่นตลกเออมาเนี่ย
ครับครับครับสวัสดีครับ
อ่าสาธุสาธุเจริญพร เราไม่รู้
โอ
แบบร่างกายแข็ง้แรง
โอ้ยก่อนสิไปมาอันลาพี่น้องกันเถอะแม่ครัวแม่ครัว
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีนะคะ
ไปนะจ้า
คุณพ่อคุ้มครองค่ะขอให้โชคดีงวดอันงวดหลังกับกลับมาอีกนะเด้
จ้า จ้า
อให้พ่อกันอีกเรื่อยๆ
นี่ล่ะครับ พาเนียนอยู่ได้ก็ย้อนกลุ่มเฮานี่ล่ะเนาะ
จ้า
เออเทพธิดาเนาะ
จ้า
นี่ล่ะนางฟ้านางฟ้านางสวรรค์สิเป็นภาพลักษณะนี่ล่ะ
มึงขึ้นมาจิไปบังอยู่คาเมา
<laughs> ฮะ
บ่เมาบ่เมาก็สิได้เห็นดีนี่
โอ้ยหมอตัวย่องว่านางสวรรค์มันนางสวรรค์เมามาเนี่ย <laughs> โอ้ย
จ้าจ้า
ดีแล้วเมาเมาแล้วยังเข้าวัดอยู่เนาะซอยงานวัดงานว่า
เป็นยามยามเนี่ยเป็นเวลา
อืมแม่นอยู่ดอก
ยามบ่เมานี่มาได้แต่ยามมันเมามันมาบ่ได้
ธรรมดาละอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเด้
จ้าจ้า สาธุสุครับทุกคนครับทุกคนได้แม่เด้อ
อมันหมาน ไปสิได้ย่อย่อบาทเดียวโอ้ยย่อข้าวเดียววันนี้
ว่าไปตะขอเขาแหงไปขายเถอะนี่ไหม
เอาแม่ยก
คือคือพ่อคือพ่อจะเป็นเด่นหน่อยตะกี้อันหลวงพ่อกับโยมผิดกันเรื่องอันรายได้ขายข้าวแห้ง
ญาติใช้ก่อน
<laughs> โอ้ยบ่ฟื้นบ่แม่นวัดนี่ดอกวัดทั้งอื่น <laughs> ครับครับขอบคุณครับงามนะพี่น้องเนาะไปเด้อหลวงพ่อเอ้ยพี่น้อง
คุณค่ะ